สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทและมิตรสหายทุกท่าน วันนี้ เราจะมาพากย์แบบใหม่ ลองบึง เอ้ย ตกเล่าจนได้ มาวันนี้เราจะพูดอีสานให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราจะพูดกลางให้เยอะที่สุด ทั้งคลิปนี้โอเคนะทุกคนทุกคนเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรให้อภัยตัวเองได้ และพวกคุณต้องให้อภัย เฮานำวันนี้ <laughs> วันนี้เราจะมาบังคับตัวเองให้พูดภาษากลางให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะทุกคนนะไป ลุยกันเลยทุกคนตอนนี้เราวิ่งมาถึงเขตเอ่อโรงเก็บเครื่องบินเรายังไม่เจอสิ่งมีชีวิตใดเลยที่จะให้เรายิงหรือฆ่าได้ นะทุกคนตอนนี้เราก็จะไปหาของต่อแล้วกัน เรามาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่มีใครเลยโอ้เดี๋ยวก่อน มีเพื่อนเรายิงสังหารใครก็ไม่รู้สงสัยตายแล้วโอ้ล้มไปแล้วอ๋อล้มไปแล้วโอเคตายไปแล้วโอเค <laughs> ตอนนี้คนพากย์ก็รู้สึกงงงงเหลือเกินว่าจะพากย์ไปยังไงดีตอนนี้คือไม่เคยพากย์เอ่อกลางมานานมากแล้วโอเคนะไม่ไม่ค่อยได้พูดกลางมานานมากเหลือเกินเป็นพันพันปีแล้ว <laughs> พวกคุณจะไม่ชินนิดนึงสำหรับคนที่ชินการพูดอีสานนั้นก็ขอให้พวกคุณทำใจไว้ด้วยแล้วก็สงสารเฮานำที่เฮาต้องพยายามมากมายก่ายกองขนาดนี้เอาแล้วตอนนี้เพื่อนเราณจุดนี้กำลังยิงกันอยู่กับใครก็ไม่รู้แต่เรายังไม่เห็นใครสักตัวเลยไม่รู้ว่าตานี้เราจะได้สักตัวหรือไม่ เห็นแล้วตัวหนึ่งเห็นแล้วตัวหนึ่งขอสักตัวได้ไหมขอได้ไหมสักตัวหนึ่งแต่มันก็ไม่ให้เรายิงโอเคเราไม่ให้เราฆ่าสุดท้ายเพื่อนเราก็ได้ไป <laughs> ตั้งตั้งนี่เอาก็ยิงไปตั้งนาน <laughs> ก็นะ damage เรามานองมาแนงขนาดนั้นก็คงจะไม่ได้สักตัวหรอก โอเค เฮ้ย รันทดจริงๆชีวิตตานี่ทำไมมันรันทดอย่างนี้ทุกคน ภาคก็ภาคบ่สมบูรณ์แน่อืมบ่มาจากไหน <laughs> โอ้ยมีคนมีคนมีคนให้เรายิงโอ้ยล้มไปแล้วทุกคนเราได้เหยื่อมาแล้วหนึ่งตัว มาเราจะไปเก็บของตาล่าของเรากันนะทุกคนนะในขณะที่เพื่อนของเราอยู่ในวงอยู่นั้นเราก็อยู่นอกวงอยู่คนเดียวแล้วเราก็มาเจอเหยื่อตัวหนึ่งอันโอจะของเราเพื่อที่เราจะได้ของดีๆในตาล่าสังหารเราแน่นอนเรามาลุ้นกันว่าในตาล่าสังหารเรานั้นจะมีอะไรให้เราเก็บอุ๊ยกอซ่านี่นะ เราจะเก็บกอซ่าดีหรือไม่ เราไม่เก็บละกันเพราะเรามี เอ็ม โฟร์ เอ วัน ของแต่งสองอันแล้วแน่นอนเราจะไม่ทิ้งมันเพราะว่าเราเสียดายอ่าเหรียญที่เราไปซื้อของแต่งมันมาสองอันขอเหล่านั้น <laughs> ป่าเราอย่าพูดพร่ำทำเพลงให้มันนานเหลือเกินเราเข้าวงกันดีกว่าเดี๋ยวเราได้แตกหมอก ตอนนี้เราก็โหนสลิงมาแล้วณจุดๆนี้ยังไม่เจอใครเลยโอ๊ยเห็นแล้วทุกคนสองตัวเล่นมานองมาแนงอยู่ตรงนั้นโอเคเล่นมาจากไหน <laughs> ภาษากลางมีคำว่าแล่นด้วย <laughs> เราจะยิงมันหรือไม่ เพราะว่าหมู่เราเอ้ยหมู่มาจากไหน เพื่อนเรายังไม่มาเลย เพื่อนเราอยู่ข้างล่างยังไม่ทันแล่นมาหาเราแน่แล่นมาอีกแล้ว <laughs> กูมาเงินจากหวังแต่เนาะเอาเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยกลับมาสู่โหมดภาคกลางต่อ เมื่อกี้มันวิ่งไปไหนไม่รู้ทุกคน หามันไม่ทันแล้ว หามันไม่เจอแล้วมองหามันก่อน รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะตายคนเดียว โอ้ยนั่นไง เปิดเลยดีไหมเปิดเลยดีไหมยังยังยัง <laughs> เปิดเลยดีไหมอดใจไม่ไหวโอ้ย damage เก้าสิบมาสั้นมา <laughs> ภาคแบบใหม่สนุกไหมทุกคน <laughs> ต้องการแบบนี้ไหมถ้าต้องการแบบนี้ก็คอมเมนต์มานะทุกคนนะคนอื่นจะได้ฟังรู้เรื่องด้วยเด้อก็จะมีความเปิ่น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 สำหรับค่อยนะค่อยคิดว่ามัน เออเออเดี๋ยวขอขอขอยิงก่อน <laughs> ดู damage ดู damage ฉันดู damage ฉันแล้วสักก่อนเนี่ยยังไงมันก็ล้มเหมือนเดิม <laughs> ซ้ำไม่โดนทุกคนทำไมมันซ้ำบ่ได้ทำไมมันซ้ำบ่ได้อะ เอ้ามันติดอีหยังวะ เออตายแล้ว <laughs> ภาษากลางมีคำว่าเออด้วยเด้อ <laughs> อย่างนี้ก็ม่วนดีเหมือนกันเนี่ยก็ภาษากลางมีคำว่าม่วนอีกแล้ว ตั้งสติ วางถุงกาวแล้วตั้งสติ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ของแต่งของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน มาครบแล้วทั้งสามอันนะทุกคนนะ <coughs> ในส่วนของตอนนี้ก็เอ่อของครบแล้วโอเคขอปั๊มเออ <laughs> เออมาสั่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติวางถุงกาวลงวางถุงกาวลงใครไม่รู้ยิงใครไม่รู้ยิง <coughs> เราเมื่อกี้ เห็นมาแล้วเห็นมาแล้วทุกคนเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วมันต้องล้มเนี่ยมันต้องล้มบอกแล้วมันต้องล้มแล้วเพื่อนเราก็ล้มไปแล้วชุบกันเอาละกันเราจะไม่ไปชุบนะมันไกลเหลือเกินโอเคนะเราจะยิงโคบให้ไกลๆแล้วกันเจาะไอ้สวอมันอยู่เจาะไอ้สวอมันอยู่ใจเย็นๆเพื่อนเข้าไปซุบเพื่อนหน่อยเด้เข้าไปซุบเพื่อนหน่อย ในการดันแรงของเราก็ทุลักทุเลเนี่ยหน่อยนิดนึงนะทุกคนนะมันก็จะจะเออเดือดเดือดตอนท้ายๆท้ายๆวงอย่างนี้แหละทุกคนนะเพราะว่าเพิ่งจะมาเจอกันนะตอนต้นต้นเกมเขาก็จะพากันซุ่มอยู่ตามบ้านเรือนไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่เขากลัวกลัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาเราก็จะอยู่แถวนี้แล้วกันโอ้ยนั่นไงนั่นไงเจอคนแล้วเจอคนแล้วเจอคนแล้วล้มไปหนึ่งตัวล้มไปหนึ่งตัวว่ายังไงเราจะซ้ำได้หรือไม่โอ้ซ้ำได้เสยซ้ำได้เสยทุกคนเอ๋ยขอปั๊มยาก่อนนะตอนนี้เลือดไม่ถึงสองร้อย <coughs> เกาะก็จะพังนิดหน่อยแล้วโอเค ตอนนี้ขอปะเอาเอาเอายาเล็กก่อนเอายาเล็กก่อนว่าสั้นว่า <laughs> เอายาก่อน <laughs> ปั๊มยาก่อนแล้วก็อัพเกาะไปดีเรียบร้อยตอนนี้สมบูรณ์แบบแล้วเลือดเราเต็มเรียบร้อยพร้อมที่จะบวกพร้อมที่จะบวกแล้วเลยโอ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นเย็นสิสหายเพื่อนรัก <coughs> อย่าเพิ่มฆ่าเราอย่าเพิ่ม <laughs> อย่าเพิ่มมาลั่นว่าเอ้า เอ้า มันตายว่ะทุกคนมีคนเสือกมีคนเสือกทุกคนไอตัวที่ยิงเราเมื่อกี้มันตายแล้วมันโดนใครยิงไม่รู้นั่นไงนั่นไงเราว่าคนนั้นยิงมันแน่ๆเลยโอเค ขอปั๊มยาก่อนนะเพื่อนเราก็นู่นอยู่ข้างนอก <laughs> เราสบายอยู่คนเดียวนะตอนนี้ อยู่ในบ้านอันสบายใจ โอ้ยมันมาแล้ว เราต้องยิงมัน โอ้โห ตายง่ายดายเหลือเกิน ทุกคน ตอนนี้เราได้มาแล้วห้าตัวสังหารมาแล้วเรียบร้อย นั่นไง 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 มีอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนเราเห็นหรือเปล่า โอ้ เพื่อนเราเห็นแล้ว ยิงอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เราโดนยิงอยู่คนเดียวเลย นั่นไง ไม่รู้ว่าใครลัดเรา หรือว่าเรา เอ้ย มันมีตัวลงมา เพิ่งลงมาทุกคน มันลงมาแล้ว เราจะไปเอามันให้หมดเลย ตอนนี้เราได้ห้าตัว อยากได้สักเจ็ดตัวนะ เป็นไปได้หรือเปล่า <laughs> แล้วตอนนี้เราจะชนะหรือเปล่า นั่นไง วิ่งเข้าวงมาแล้ว วิ่งเข้าวงมาแล้ว ล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว อีกสองตัว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งล้มไปแล้วสองตัว โอเค เราได้เจ็ดตัวแล้วทุกคน รีบซ้ำเลยละกัน โอเค โอ้ ไอสวอเยอะเหลือเกิน ไปแล้ว วงแรงเกิน <laughs> โอ้ในที่สุดเราก็ไม่หลุดอีสานนะ <laughs> ดีมากเลย <laughs> ชนะเลยมันตายหมอก โอเค เมื่อยใช่ปะโอ้ย เหนื่อยจังเลย <laughs> ถ้าชอบการพากย์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะทุกคนนะ โอ้โห เกือบขึ้นได้สีแล้วเหลือเกิน โอ้ เจอกันหน้าคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย